จากบันทึกของหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ตามคำบอกเล่าของหลวงปู่มั่น เกี่ยวกับการเริ่มต้นบูรณะพระธาตุพนมมีว่า หลวงปู่ใหญ่เสากันตะสีโล ได้ชักชวนญาติโยมทั้งหลายในละแวกนั้น ซึ่งก็มีอยู่ไม่กี่หลังคาเรือน และส่วนมากก็เป็นชาวไร่ชาวนา ได้มาช่วยกันถากถางทำความสะอาดบริเวณองค์พระเจดีย์นั้น ได้พาญาติโยมทำอยู่เช่นนี้ราวสามเดือนเศษ จึงค่อยสะอาด เป็นที่เจริญหูเจริญตา ตราบเท่าทุกวันนี้ เมื่อญาติโยมทำความสะอาดเสร็จแล้ว ท่านอาจารย์ก็พาญาติโยมในละแวกนั้นทำมาฆบูชา ซึ่งขณะนั้นผู้คนแถวนั้นยังไม่รู้ถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาแต่อย่างใด ทำให้พวกเขาเหล่านั้นเกิดศรัทธาเลื่อมใสอย่างจริงจัง จนได้ชักชวนกันมารักษาอุโบสถ ฝึกหัดกรรมฐานทำสมาธิกับท่านอาจารย์ จนได้ประสบผลตามสมควร ในบันทึกของหลวงพ่อวิริยังมีต่อไปว่า จากนั้นท่านทั้งสามก็ได้ออกเดินทางจาริกต่อไป และแสวงหาความสงบตามป่าดงพงพีไปเรื่อยๆ โดยมุ่งหวังเพื่อบรรลุธรรม แต่ก็ยังไม่สมความตั้งใจไว้ ต่อมาพระอาจารย์เสากันตะสีโล ก็พากลับจังหวัดอุบลราชธานี อันเป็นถิ่นเดิมของท่าน ในบันทึกของหลวงพ่อโชติอาภัคโคมีดังนี้ ท่านพระอาจารย์เสาจึงได้เป่าประกาศให้ญาติโยม จังหวัดนครพนมได้ทราบว่า พระธาตุพนมนี้เป็นพระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ เพราะเป็นพระธาตุที่บรรจุอัฐิธาตุของพระพุทธเจ้า ขอให้ชาวบ้านชาวเมืองทั้งหลายช่วยกันถากถาง ทำความสะอาดบริเวณพระธาตุ แล้วทำบุญอุทิศถวายกุศลแด่พระพุทธเจ้า พระบรมศาสดาของเรา เมื่อชาวบ้านชาวเมืองได้รู้เช่นนั้นแล้ว ก็พากันบังเกิดปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง เอิกกระเริกโกลาหลกันเป็นการใหญ่ ครั้นเมื่อถึงวันเพ็ญเดือนสาม ท่านพระอาจารย์ก็พาญาติโยมทั้งหลายทำบุญ อันมีพระอาจารย์มั่น และท่านเจ้าคุณพระปัญญาพิสารเถรรวมอยู่ด้วย จนเป็นประเพณีสืบๆต่อกันมาไม่ได้ขาดจนกระทั่งบัดนี้ หลวงพ่อโชติอาภัคโค ได้เปรียบเทียบเชิงอุปมาอุปไมยในการค้นพบพระธาตุพนมของหลวงปู่ใหญ่เสาและคณะศิษย์ดังนี้ เมื่อถึงวันเพ็ญเดือนสามหลังจากที่ชาวเมืองนครพนมจมอยู่ในความมืดบอดเป็นเวลานาน ปล่อยให้พระธาตุเป็นป่ารกทึบ และแล้วพระอาจารย์เสา พระอาจารย์มั่น และท่านเจ้าคุณปัญญาพิสารเถร ได้นำเอาแสงสว่างดวงประทีปธรรมของพระพุทธองค์ส่องทางให้ได้เห็นหนทางแห่งการปฏิบัติธรรมเป็นเครื่องดำเนินต่อไป หลวงปู่ใหญ่เสากันตะสีโลได้เล่าให้หลวงปู่บัวพาปัญญาภาโส ศิษย์อุปถากฟังว่า ในทีแรกชาวเมืองได้ขอให้หลวงปู่ใหญ่เป็นผู้บูรณะ แต่ท่านบอกว่าเราไม่ใช่เจ้าของ เดี๋ยวเจ้าของผู้ซ่อมแซมจะมาทำเอง และเจ้าของที่หลวงปู่ใหญ่พูดไว้ก็คือพระครูวิโรจน์รัตโนบล หรือที่ชาวบ้านเรียกว่า ท่านพระครูดีโลดนั่นเอง ในบันทึกการบูรณะพระธาตุพนมหลังจากที่หลวงปู่ใหญ่เสา กันตะสีโล และลูกศิษย์มาพักจำพรรษาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม แล้ว ก็ได้มีการบูรณะพระธาตุพนมอย่างจริงจังขึ้น ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ตามหนังสืออุรังคนิทาน ตำนานพระธาตุพนมที่ท่านเจ้าคุณพระธรรมราชานุวัตรได้กล่าวเอาไว้ ครั้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ มีพระเถระนักปฏิบัติชาวเมืองอุบลสามรูป เดินธุดงค์มาจำพรรษาอยู่วัดสะพัง ซึ่งเป็นสระโบราณใหญ่ อยู่บริเวณนอกกำแพงวัดทางด้านหอระดีองค์ธาตุพนม คือพระอุปัชฌาย์ทาหนึ่ง พระอาจารย์เสาหนึ่ง และพระอาจารย์มั่นหนึ่ง ท่านและคณะได้มานมัสการพระบรมธาตุ และพิจารณาดูแล้วมีความเลื่อมใส เห็นว่าพระธาตุพนมเป็นที่บรรจุพระบรมธาตุอันแท้จริง แต่เป็นที่น่าสลดใจ เมื่อเห็นองค์พระธาตุเศร้าหมองรกร้างตามบริเวณทั่วไป ทั้งพระวิหารหลวง ซึ่งพระเจ้าโพธิสาร แห่งนครหลวงพระบางได้สร้างไว้ ก็พังทลายกลายเป็นกองอิฐกองปูนอยู่ภายในกำแพงพระธาตุ ถ้าได้ผู้สามารถเป็นหัวหน้าบูรณะ จะเป็นมหากุศลสาธารณะ แก่พระพุทธศาสนาและบ้านเมืองมิใช่น้อย จึงแต่งตั้งให้หัวหน้าเฒ่าแก่ชาวบ้านธาตุพนม เดินทางลงไปเมืองอุบล ให้อาราธนาเอาท่านพระครูวิโรจน์รัตโนบล วัดทุ่งศรีเมือง จังหวัดอุบลราชธานี แต่เมื่อท่านดำรงสมณศักดิ์เป็นพระครูอุดรพิทักษ์คณาเดช ขอให้ท่านขึ้นมาเป็นหัวหน้าซ่อมแซมพระบรมธาตุ ท่านก็ยินดีรับใช้มาตามความประสงค์ ท่านเป็นพระเถระผู้เชี่ยวชาญทางการฝีมือ ศิลปกรรม การก่อสร้าง และสลักทั้งไม้ อิฐ ปูน เป็นนักปกครองชั้นดี ทั้งเป็นนักปฏิบัติ มีจิตตานุภาพและจิตวิทยาสูง เป็นที่นิยมของประชาชน ทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิต มีศิษย์มากอยู่ ผู้ใดได้พบปะสนทนาด้วยแล้ว ต่างมีความเคารพรัก เมื่อท่านพระครูรับนิมนต์ เดินทางมาถึงแล้วได้ประชุมหารือ กับชาววัดและชาวบ้าน ชั้นแรกชาวบ้านจะยอมให้ทำแต่เพียงทาปูนลานพระธาตุ ให้มีการกราบไหว้เท่านั้น มิยอมให้ซ่อมองค์พระธาตุ เพราะเกรงกลัวเพศภัย ซึ่งเคยเป็นมาแล้วแต่หนหลัง ท่านพระครูไม่ยอม บอกว่าถ้าไม่ได้บูรณะพระธาตุแต่ยอดถึงดิน แต่ดินถึงยอดแล้วก็จะไม่ทำ ชาวบ้านทีแรกก็ไม่ตกลงจึงได้ล้มเลิกการประชุมไป ครั้นต่อมาในวันนั้น มีอารักษ์เข้าสิงคน ขู่เข็นผู้ขัดขวางจะทำให้ถึงวิบัติ ชาวบ้านเกิดความกลัวจึงกลับมาวิงวอนให้ท่านพระครูทำตามใจชอบ ท่านพระครูวิโรจน์ได้เริ่มบูรณะตั้งแต่เดือนอ้าย ขึ้นสิบสี่ค่ำจนถึงเดือนสาม เพ็ญได้ฉลอง มีประชาชนหลั่งไหลมาจากจตุรทิศ ช่วยเหลือจนฟ้ามืดมัวดินเป็นประวัติการณ์ นับแต่หลังจากบ้านเมืองเป็นจลาจลมา ซึ่งเหตุการณ์ในช่วงนั้นเป็นการเกิดศึกสงครามระหว่างไทยกับยวน ผู้คนอพยพแตกตื่นหนีหายไปจำนวนมาก และในช่วงนั้นเกิดกรณีกบฏผีบุญขึ้นที่มณฑลอุบล ในสมัยรศหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ซึ่งตรงกับปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าด้วย ผู้มีศรัทธาร่วมบริจาคเพื่อบูรณะพระธาตุเป็นจำนวนมาก การบูรณะได้ชำระต้นโพเล็กที่เกาะจับอยู่ออก ขูดไคลน้ำ และกะเทาะสะทายที่ชำรุดออก โบกปูนทาสีใหม่ ประดับกระจกสีในที่บางแห่ง และลงรักปิดทองยอดตามที่อันควร สิ้นทองเปลวสามแสนแผ่น หมดเงินหนักสามร้อยบาท ทองคำห้าสิบบาทเศษ แก้วเม็ดสองร้อยแก้ว ประดับสิบสองหีบ หล่อระฆังโบราณด้วยทองแดงหนึ่งลูกหนักสองแสน ไว้ตีเป็นพุทธบูชา